สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอย ผมอาจารย์ออสตากศิลาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ ก็มาชมดาวเด่นของวันพฤหัสนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็จะมาเจาะดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับจากหลักวิชาของผม ดาวดวงแรกนะครับเป็นดาวศุกร์หกนะครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับและยังได้ตำแหน่งระหว่าง และยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับ และยังได้ตำแหน่ง ระวางบริสุทธิ์ด้วยครับ และมาชมดาวเด่นดวงต่อไปนะครับดาวพระราหูแปดครับมาตรฐานดาววันนั้นเป็นอนุเกษตรสลับเรือน และยังได้เป็นนิจ และยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกครับ ก็มาชมดาวเด่นดวงต่อไปนะครับดวงที่สองดวงที่สามครับ ดาวพฤหัสห้านะครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นเป็นนิจนะครับและยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกครับ มาชมดาวเด่นดวงที่สี่ครับดาวจันทร์นะครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นเกษตรครับ และมาชมดาวเด่นดวงที่ห้านะครับ ดาวอังคารครับดาวอังคารสามมาตรฐานดาววันนั้นเป็นเกษตร และดวงสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะให้นะครับดาวเสาร์เจ็ด มาตรฐานดาววันนั้นเป็นเกษตร ก็ครบแล้วนะครับเลขของผมทั้งหกดวง ท่านผู้ชมก็สามารถนำตัวเลขของผมไปใช้ได้ทั้งวันนะครับจับสองตัวสามตัวจับวินกันได้นะครับ จับไขว้จับตำแหน่งกันได้นะครับ ใช้ได้นะครับทาน ฮานอยนะครับและยันประเทศลาวช่วงสองทุ่มนะครับ ส่วนผมจะมาจับให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยตัวที่ผมชอบนะครับ เป็นดาวศุกร์หกเช่นเคยนะครับที่ผมชอบนะครับ ก็เอาหกมาจับนะครับหก แปด หก ห้า หก สอง หก สาม หก เจ็ด และอีกดวงที่ผมชอบนะครับดาว ราหูนะครับแปดครับ แปด ห้า แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ดและอีกดวงที่ผมชอบนะครับ ดาวพฤหัสนะครับ เอาห้ามาจับนะครับห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ดก็ครบแล้วนะครับ ส่วนท่านผู้ชมชอบตัวนอกเหนือจากนั้นของผมนะครับสามารถจับเพิ่มกันได้ครับ ส่วนวิ่งลูดของวันพฤหัสนี้นะครับ ผมจะให้สองตัวนะครับ ดวงแรกเป็น ดาวราหูนะครับแปด ดาวศุกร์หกนะครับ วิ่งลูดของวันพฤหัสแปด หกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและ ฝากช่องรายการของผมอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อช่องรายการนะครับ ชื่อช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขของผมนะครับ ผมจะมีแนวทางวางตัวเลขนะครับมีกลุ่มไลน์นะครับก็เชิญเข้าในกลุ่มได้นะครับ ก็ใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ท่านก็กดเข้ามานะครับ และอีกช่องทางหนึ่งเป็นเบอร์ไลน์ของผมนะครับ ศูนย์ แปด หกครับ สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ดก็ทักมานะครับผมก็เชิญท่านเข้ากลุ่มนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ